แก้กรรมในชีวิตประจำวัน ทำได้อย่างไร ข้ามคำว่าทำได้หรือไม่มาเลยนะ เพราะว่ามันทำได้แน่นอนไง แล้วมีโมโตด้วยนะมีโอกาสมากนะ ทำได้จริงเห็นผลไว อยู่ได้อย่างยั่งยืน นี่อย่างกับ โฆษณาเลยนะ <coughs> จริงๆมัน เป็นยังไงล่ะ จะทำได้หรือไม่ยังไงเนี่ย มันพิสูจน์ได้นะเพราะว่ามันเป็นสันทิฏฐิโก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏฐิโก ในการแก้กรรมเนี่ยเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าการปฏิบัติธรรมหรือว่าการพ้นทุกข์อะไรต่างๆมันล้วนแต่ต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้นแหละนะถ้าหากว่าเราทำได้เฉพาะในตอนฝึกอยู่ตอนชีวิตประจำวันทำไม่ได้เลยเนี่ยมันก็เอามาใช้ประโยชน์อะไรยังไม่ได้นะ มันก็จะได้เฉพาะ จะเอาไปใช้ในภพหน้า หรือว่าใช้ในชาติหน้าอะไรประมาณอย่างนั้นนะ คราวนี้ ในการแก้กรรมเนี่ยที่หลวงพ่อได้เล่ามาหลาย EP นะตั้งแต่ตลอด ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่แหละนะเกี่ยวกับเรื่องกรรมทั้งหมดเลยในการแก้กรรมเนี่ย ในการแก้กรรมนั้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีปฏิบัตินะ ในการทำนะคืออยู่ในพื้นที่ควบคุมนะ ทำไมต้องมาอยู่ในพื้นที่ควบคุมก่อนเพราะว่าเราจะต้อง สร้างเขาเรียกว่า สร้างไอ้เครื่องมือ สร้างดวงตาธรรมก่อน สร้างดวงตาธรรมให้เรามีความคุ้นชินหรือว่าจิตเราเนี่ยสามารถจะจำได้ก่อนว่าไอ้สิ่งไหนคือกายอันไหนคือจิต อันไหนคือสัญญา อันไหนคือสังขาร อันไหนคือเวทนาอย่างเงี้ยนะคือเราจะต้องมาฝึกทำก่อนนะเพื่อที่จะเอาไปใช้นะในการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ทำเหมือนกับการฝึกนี่แหละนะ เมื่อ สมมติว่าเราทำมาในEP แรกนั้น EP 1ก็คือทำดวงตาธรรมเนี่ยก็คือทำกรรมฐานเราเลือกกรรมฐานที่ กรรมฐานที่เราจะเลือกมาใช้เนี่ยมันมีอยู่ตั้ง40กรรมฐานนะ หลายคนที่เคยฝึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอานาปานสตินะดูลมหายใจนะหรือว่าดูความเคลื่อนไหวทางร่างกายนะเคลื่อนไหวมืออย่างหลวงพ่อเทียนหรือว่าการเดินจงกรมนะเอาพื้นสัมผัสนะหรือว่าจะภาวนาพุทโธสัมมาอรหังอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจิตตานุภาพอะไรก็แล้วแต่ละที่เราฝึกไก่สมาธิกันมาไอ้นั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าเป็นแบบ หรือว่าเป็นโมเดลที่ทำให้เราฝึกตามนั้น ส่วนผลที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เป็นวิชาหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วคนเราจะไม่ได้สังเกตเห็นมันเกิดผลสิ่งนั้น ไป พอฝึกอะไรอยากได้อย่างนั้น เช่นฝึก รู้สึกตัวอย่างเงี้ยอยากจะรู้สึกตัวทั้งวันอะไรเงี้ย ฝึกลมหายใจอยากจะรู้ลมหายใจทั้งวันเลยจริงๆไอ้ผลของมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผลของมันคือเราจะรู้สึกขึ้นมาได้ว่า เอ้ย เราไอ้เมื่อกี้นี่เราคิดอะไรเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณคือวิชาหนึ่ง หรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาไอ้ที่เขาแปลมาก็เรียกว่าระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้อย่างที่ คุยไป EP 2-3 EP ก่อน อันนั้นคือเวลาที่เราฝึก มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะนึกขึ้นมาได้ เนี่ยมันจะนึกขึ้นมาได้ ว่า เอ้ย เราปฏิบัติธรรมเหมือนกันที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าว่าใคร มาปฏิบัติธรรมที่วัดมาจำศีลหรือว่ามาศีลอุโบสถหรือว่าไปฝึกอยู่ตามคอร์สต่างๆพอคุณเข้าคอร์ส5 วัน 7 วัน 15 วัน เสร็จแล้วพอคุณออกมาแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยกับมันเลย มันก็มันดีมันก็ดีมันอยู่ในจิตของคุณนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ ในภพนี้มันไม่กลับขึ้นมาให้คุณคุณไม่เอาโอกาสไว้ใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวันเนี่ย โอกาสของเรามีมาก มากกว่าที่เราไปอยู่ในไอ้กรรมฐานที่วัด วันหนึ่งสองวันอีกเพราะว่าเวลาของเรามีมาก แต่ว่าจิตมันไม่กลับมาให้เราเห็น เพราะเราไม่ได้ฝึกมัน เรามาฝึกเอาเฉพาะตอนที่เรามาอยู่ในรูปแบบ นะ การฝึกในชีวิตประจำวันมีโอกาสมากก็อาจจะนั่งรถที่จะไปทำงานอย่างเงี้ยนะหรือตื่นเช้ามาอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยนะอยู่ในห้องน้ำเนี่ยคนก็จะเอาวิทยุเอา มือถือไปเปิดฟังไปเปิดดูอะไรแล้วแต่ละแต่ว่าถ้าหากเราใช้ในเวลาในห้องน้ำเนี่ยในการ รู้สึกสัมผัสตัวสัมผัสรู้สึกสัมผัสจากการแปรงฟันรู้สึกสัมผัสจากการล้างหน้าด้วยไอ้พวกเนี้ยพวกรู้สึกพวกเนี้ย นี่คือโอกาสมากที่เราจะมีความทำ เปลี่ยนแปลงนิสัยของจิต นะ แล้วมันทำได้จริงในสถานการณ์จริง เนี่ยคือ เราดำเนินชีวิตอยู่ยังไง <coughs> เราก็ปฏิบัติในช่วงที่เราทำงานไม่รู้แม้แต่ว่าทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานออฟฟิศหรือการทำงาน กรรมกรแบกหามหรือว่าเกษตรกรสับอะไรก็สามารถทำได้ทั้งหมดอะ หลังจากที่เรา คือมันจะนึกขึ้นมาได้ว่าเรานึกขึ้นมาได้ก็เรากลับไปที่กรรมฐาน สมมติว่าเราใช้กรรมฐานพุทโธเงี้ย พุทโธเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ความคิดที่เป็นพนักงานออฟฟิศอ่ะอันนั้นน่ะเพราะว่าคุณต้องใช้ความคิดแล้วคุณจะเอาความคิดมาทำกรรมฐานนะมันไม่ได้แต่ว่าถ้าใครไอ้พวกกรรมกรแบกหามใช้พุทโธได้ แม่บ้านหรือพวกนี้ใช้ภาวนาพุทโธได้นะเพราะว่ามันไม่ต้องไปใช้ความคิดไง ไม่ต้องใช้ความคิด พวกที่ใช้ความคิดเนี่ย ที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยก็สามารถจะใช้การสัมผัสปากกาสัมผัสคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ สามารถจะให้มันกลับคืนมารู้สึก คือให้มันมารู้สึกที่กาย มันจะทิ้งความคิด ฝึกการทิ้งความคิดอย่างนั้นน่ะ โอกาสเราทำได้มากกว่าที่เราจะมานั่งหรือมาทำอยู่ที่วัดได้อีก แต่ว่าเราจะต้องมีอินทรีย์ที่มันแก่กล้าพอสมควรแล้ว ก็คือเราควรมีศรัทธาแล้ว ศรัทธาเนี่ยไม่ใช่เอาแค่ผลของมันว่าเราเกิดความเชื่อนะ ศรัทธาเนี่ยคือต้องเป็นเห็นธรรม เห็นสิ่งนั้นน่ะ คุณจะต้องเห็นวิชาหนึ่ง คุณต้องระลึกชาติได้อะถ้าคุณระลึกชาติได้แล้วคุณจะเข้าใจสิ่งนี้ สิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะ คุณทำปุ๊บเนี่ย ไอ้ผลของมันเนี่ยมันได้อยู่ที่การรู้สึกตัวนะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกตัวได้ทั้งวันนะดี ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราจะเห็นวิชาหนึ่ง พอเราเห็นวิชาหนึ่งขึ้นมาปุ๊บ เมื่อกี้เราคิดอะไรปุ๊บเลยเราให้กลับมารู้สึกตัว จะรู้สึกด้วยการมาสัมผัสมือแล้วแต่เรารู้สึกภายในจากลมหายใจจากไอ้ ท้องพองยุบอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้ทั้งนั้นแหละนะ แล้วเราทำใน สภาวะจริง นะมันก็จะได้ผลจริง แล้วก็เห็นผลได้ไวด้วย คุณจะมีโอกาสที่จะไอ้สติคุณจะกลับมาไว ไวไวกว่าคุณมาฝึกไอ้วันพระครั้งหนึ่งหรือว่าเข้าคอร์ส5 วัน 7 วันครั้งหนึ่งอะไรเนี่ย อันนี้มันนานๆทีเป็น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณไปทำ อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ละคุณทำได้ตลอดเวลา <coughs> ในการทำไอ้การแก้กรรม คือกรรมเนี่ย <coughs> จิตของเราเนี่ยมันจะไปตามกรรมโดยปกติอยู่แล้ว การแก้กรรมคือการออกจากจิตหรือออกจากความคิด ก็คือทำความรู้สึกทางกายนี่แหละ และถ้าทำได้อย่างนี้นะแล้วมันจะกลับมาบ่อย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 มาก มันจะเห็นผลได้อย่างยั่งยืน คือ ถ้าหากว่าใครไปถึงขั้นโสดาบันหรือว่า มีสติอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะมีสติของมันอย่างต่อเนื่องอย่างนั้น แต่มันไม่ได้รำคาญเหมือนกับที่เราไปเจออะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันเห็น จนพอแล้ว มันเห็นจนพอแล้ว มันเห็นจนเบื่อกันแล้วว่านิพพิทา มันนิพพิทามันเบื่อหน่าย แล้วมันคลายกำหนัดมาในระยะหนึ่งแล้วนะเพราะนั้นผู้ที่ทำได้ถึง ระดับโสดาบันคือมีสติกลับมาอย่างต่อเนื่อง ก็คือการระลึกชาติ ที่เราเห็นชาติเห็นจิตของเราเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเห็นแล้วมันจะวางเห็นแล้วมันจะวางจิตมันจะวางของมันเองนะหลายคนก็จะไป บอกว่าอย่าไปยึดถืออย่าไป ยึดอย่างนั้น อย่าไปปล่อยวางอย่างนี้อะไรมันบอกกันไม่ได้หรอกคุณต้องฝึกเอานะ กรรมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยไอ้กรรมนี่ก็คือความทุกข์นี่แหละ ไอ้ที่ว่ากรรมว่ากิเลสว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะเป็นอุปธิอุปเทอะไรต่างๆเนี่ยมันเรื่องเดียวกันหมดคือเป็นเรื่องของจิตเนี่ยที่เข้าไป มันไปยึด ให้ห้ามมันก็ไม่ได้ มันเป็นอัตตา คือไอ้ท่าน ในบาลีเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ยคือท่านตรัสรู้ว่าไอ้ความเป็นจริงเนี่ย ไอ้ความเป็นจริงของไอ้สภาพเนี่ยมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา แต่ว่าไอ้ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันเป็นอัตตา คือจิตของเราเนี่ยมัน เราเนี่ยไปอยู่กับจิตจิตมันปรุงแต่งให้มันเป็นเรา จนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เรามีศักดิ์ศรีเรามี ตัวตนอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องมีนิสัยอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามจิตมันก็ได้ นะสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านได้เห็นก็คือจิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นอัตตาอย่างนั้นมันไม่เป็นอัตมันเหมือนกับที่ทางไอ้ ศาสนาฮินดูเขาทำนายไว้แบบสมัยนั้นแหละก็ว่ามันจะขึ้นเป็นอัตมันเป็นปรมัตตมันปรมาตมันอะไรต่างๆนะพระพุทธเจ้าบอกแย้ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นอนัตตา คือความจริงมันไม่ได้เป็นอัตมันอย่างนั้นนะความจริงมันไม่ได้เป็นอัตตามันไม่ได้เป็นจิตอย่างนั้นจริงแล้วมันเกิดดับเกิดดับมันเป็นอนัตตาเราสามารถที่จะออกจากมันได้ เราไม่ใช่ไปทำตามมันไม่ใช่ตามกรรม บางคนก็จะเห็นว่าหลายคนไปถามว่าเอาเราเกิดมาทำไม <laughs> เราไม่ได้ไปเกิดมาทำไมคือกรรมมันส่งผลมาแล้วเราก็มาเกิดจิตของเราเนี่ยมาเกิดในความเป็นคนนี้คือเรามีกรรมดี มามาก จนส่งผลให้เราเป็นมาเกิดเป็นคน <laughs> ส่วนในผู้ที่กรรมดีไม่มากก็เกิดเป็นสัตว์เป็นเดรัจฉานเป็นอะไรเป็นอะไรคือกรรมดีไม่มากคือคน พอเรามาเกิดเป็นคนได้เนี่ยเรามีกรรมดีมากแล้ว เราเกิดมาตามกรรมนี่แหละแล้วไอ้กรรมนี้มันก็จะมา ให้เราเนี่ยคนที่ <laughs> เคยจิตเดิมเนี่ยเคยมีวสีหรือว่า มีวาสนา ในการ เรียกว่าการปล่อยวางหรือว่าการฝึกแบบ พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยรู้จักคำสอนพระพุทธเจ้ามาก่อนเนี่ย พอมาทำแล้วก็จะเข้าใจได้ง่าย แต่ว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนหรือว่าวสียังไม่มีหรือวาสนาไม่มีวาสนาเดิมไม่มีเนี่ย คุณก็จะต้องมาศึกษาที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่ะ เปลี่ยนแปลงคุณจะต้องเห็นมันเป็นทุกข์อ่ะถึงว่าพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าภิกขุภิกขุอ่ะแปลว่าผู้เห็นภัย คุณจะต้องเห็นภัยในวัฏจักร ที่คุณเกิดอยู่เนี่ยคุณทุกข์เนี่ยคุณไม่อยากจะเกิดอีก คือถึงจะต้องเอามรรคมีองค์แปดเนี่ยมาปฏิบัติอริยสัจสี่เนี่ยคือมันเป็นความจริงอันประเสริฐก็คือความจริงที่มัน จริงที่มันสุดยอดอ่ะ ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้แล้วเนี่ยคุณจะออกจากวัฏจักรนี้ได้ อริยสัจสี่ย่อลงมาก็เหลือมรรค คือทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะ แต่ว่าไอ้ตัวที่ปฏิบัติคือมรรค มรรคมีองค์แปดนะ ที่จะเอามาแก้กรรมนี่แหละ ที่บอกว่าจะมาแก้กรรม แก้กรรมเนี่ย แก้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มรรคมีองค์แปดเนี่ยก็ย่อมาก็เป็นสาม ก็มีศีล สมาธิ ปัญญา ย่อมาเป็นหนึ่งก็คือกายคตาสติ หรือว่าอานาปานสติที่อยู่ในพระสูตรนะ วันนี้ถ้าหากว่าเราจะแก้กรรมได้เนี่ย อย่างของ ยกตัวอย่างของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ฝึกทุกวัน ทุกเวลาที่จิตมันกลับมา ในขณะที่อัดคลิปอยู่มันกลับมาก็ฝึกนะ แต่ว่าเรายังมีสติมีสมาธิในการทำคลิป เราต้องทำคลิปให้เสร็จก่อนนะ หรือว่าเรานั่งอยู่หรือการเดินจงกรม การนั่งสมาธิต่างๆพวกเนี้ย การเป็นพระเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลาทั้งวัน ถึงแม้ว่าไม่เป็นพระเราทำปฏิบัติอยู่ แต่ว่าเราอยู่ในชีวิตฆราวาส แต่เมื่อไหร่ที่เราอินทรีย์แก่กล้า คือเรามาฝึกปฏิบัติและทำความเข้าใจหรือฟังธรรมะ จนมีความเข้าใจแล้ว แล้วก็ฝึกจนเกิดศรัทธา คือเห็นธรรมนั้นน่ะ คุณเห็นวิชาหนึ่งอะ เมื่อคุณเห็นวิชาหนึ่ง เห็นวิชาสอง หรือเห็นวิชาสาม ถ้าคุณเห็นวิชาหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะเอาไปฝึกได้ ไปแก้กรรมในชีวิตประจำวันได้ มันจะนึกขึ้นมาได้ปุ๊บ เอ้ย เราต้องรู้สึกทางกายอย่างเงี้ย แล้วก็มารู้สึกทางกาย รู้สึกไปมันก็จะ เขาเรียกว่ามันวิตกขึ้นมาแล้วมันก็จะวิจารณ์ เหมือนกับมันจะเข้าฌานหนึ่งอ่ะ มันจะเข้าฌานหนึ่งอ่ะ มันจะวิตกแล้วก็วิจารณ์ มันขึ้นวิตกขึ้นมาแล้วเราต้องวิจารณ์ต่อ คือต้องสัมผัสให้มันเกิดความรู้สึกทางกาย คือจะต้องทิ้งความคิดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ต้องฝึกเอานะ การแก้กรรมเนี่ยต้องฝึกเอานะ <laughs> ไม่ได้คิดเอาหรือว่าไม่ได้ทำพิธงพิธีอะไรต่างๆ มันช่วยไม่ได้หรอก ใครว่าช่วยได้ก็ไปถามเอา แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะแก้กรรมแล้วให้มันได้ผลในชาตินี้เนี่ย ให้คุณมาฝึกกายคตาสติ แล้วก็ฝึกทำในชีวิตประจำวันนี่แหละ การแปรงฟันอาบน้ำ การนั่งรถรอรถไปทำงานอะไรพวกเนี้ย คุณมีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยในชีวิตประจำวันเนี่ย <coughs> ในการที่จะแก้กรรม แล้วเมื่อไหร่คือคุณทิ้งความคิดโดยการทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆ บ่อยๆ จิตของคุณก็จะทิ้งกรรม ทิ้งกรรม กรรมมันก็จะไม่มีผลสำหรับคุณอีกต่อไป นี่คือเอาเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครสนใจก็ต้อง เรื่องสงสัยอะไรก็ทักมาแล้วกันนะ เพราะว่ามันอาจจะหารายละเอียดลงไปให้อีกหลายแง่หลายมุม